ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปัน ความสวยงามนะคะ เอาไปเลี้ยงกันแบบมีความสุขเลี้ยงกันแบบเพลินๆกับบอนสีสวยๆกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโปร50 บาทนะคะ โปร50 บาท วันนี้ป้านันให้เป็นค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าซื้อกี่กระถางก็ได้นะคะ ซื้อกี่กระถางก็ได้ 50 บาทค่าส่งนะคะป้านันส่งปน EMS ให้นะคะ ค่าส่ง 50 บาทรีบกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนมีแต่สวยๆแล้วนะคะ สวยแล้วนะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามมากเลยเพื่อนๆได้ไปก็ไปอัพกระถางได้เลยนะ บอนป้านันโตขึ้นทุกวันเลย สวยๆไอฟอร์ม แบบแข็งแรงแล้วนะคะ วันนี้จัดโปรให้ 50 บาทอีกแล้วนะคะ จัดไปเลยเอามาเริ่มกันเลยนะคะลืมบอกเบอร์โทร เบอร์โทรป้านันหรือเบอร์ add ไลน์ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือคนเก่าก็โทรมาได้เลย 0812810775 นะคะสำหรับคนใหม่ก็ add ไลน์ได้เลยนะ ถ้าลือยังไม่พร้อมซื้อยังไม่พร้อมอุดหนุนก็กดติดตามไว้นะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดติดตามไว้นะคะ คนไหนนะคะต้องการต้นที่ป้านันรีวิวรีบส่งภาพมาได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันให้ต้นนี้เลย นางรากสดเทวีนะคะ นางรากสดเทวีฮาร์ปสวยมาก เพื่อนๆจ๋าสวยทุกใบเลยเห็นไหมฟอร์มนางสวยมากเลยนะฮาร์ปทุกใบอ้าวใครอยากได้แคปภาพได้แคปเลยนะคะ เป็นบอนที่แบบ สวยอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋านางรากสดเทวีแคปภาพได้เลยนะ แคปภาพกันได้เลย กระถางต่อมากระถางต่อมาป้านันหยิบต้นนี้ให้ต้นนี้ใครไวใครได้มีสองต้นในกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าพระนางสุจิตรา อันนี้คือพระนางสุจิตรานะคะ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นเท้าพันตาสองต้นในกระถางป้านันให้โปร ต้นคลิปกันเลยนะ เพื่อนๆจ๋าใครไวใครได้นะสองต้นในกระถางนะคะ บอนเก่าโบราณกับบอนใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นแบบกลางเก่ากลางใหม่เนาะยังไม่เรียกว่าเก่ายังไม่เรียกว่าใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋ากลางเก่ากลางใหม่พระนางสุจิตรา ยังไม่ล้นตลาดแล้วนางสวยด้วยนะเพื่อนๆจ๋าส่งนางสวยจัดไป50 บาทนะคะ50 บาทเอากระถางต่อมาตามมาติดๆเลย อันนี้อ้อมกอดแห่งขุนเขากับพระนางสุจิตรา โอ้โห วันนี้ป้านันมาจัดแบบจัดโปรให้ค่าส่งก็เหมา50เสแถมบางกระถางมี2ต้น50 บาทอีกโอ้โห สุดยอดกันเลยนะคะแคปได้แคปเลยนะรีบส่งภาพนะคะ ใครต้องการต้นที่ป้านันรีวิวรีบส่งภาพนะ ป้านันจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าว่าคนที่สองจะมาเอาต้นที่ว่าแบบมีแพ็คคู่อย่างนี้มันไม่ได้มีกันทุกกระถางนะเพื่อนๆจ๋าถ้าอยากได้แพ็คคู่ต้องรีบส่งแล้วก็ได้ต้นที่รีวิวเท่านั้นนะคะ ต้นนี้จะเป็น ชมพูพญา ชมพูพญาก็สวยเพื่อนๆจ๋าโตขึ้นนางก็กัดสวยชมพูจ๋ากันเลยนะคะน้องมีชื่อว่าชมพูพญา50 บาท50 บาท50 บาทต่อมาอันนี้จะเป็นยักษ์กูเปลันกูเปลันนี่ก็จะไปสวยเอาข้ามปีเพื่อนๆจ๋าแต่อันนี้ป้านันผ่าหัวแก่จัดแล้วก็นางก็กัดสีมาแล้วนะถ้าให้ดีข้ามปีนะสวยมากเพื่อนๆจ๋ามีเสน่ห์สวย ยักษ์ตัวนี้สวยยักษ์กูเปลันนะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรนะยิ่งโตยิ่งสวยนะศิลาเพชรเนี่ย ใครยังไม่มีนะคะเก็บกันเลยตามเก็บกันเลยนะ บอนป้านันมีแต่สวยๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นพันดาวนี่พันดาวก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ายังไม่โตเท่าไหร่แต่นางเป็นฟอร์มเตี้ยนะใบไม่ค่อยทิ้งนะคะบอนตัวนี้นะ สวยมาก ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นชินบัญชรนะชินบัญชรนะคะอันนี้ก็50 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ฟอร์มกำลังเดินทางเลยอันนี้จะเป็นไม้ป้ายชมพูทวีปดูสินี่เพื่อนๆจ๋าสวยมากแม่นี้สวยมากเลยนะ ที่ป้านันผ่าเนี่ยกัด สีสวยสวยจนไม่อยากผ่าเลยแต่ก็ผ่ามาแล้วเพื่อนๆเลย สวยงามมาก นะคะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นบอนกาบเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อนะคะป้านันลืมชื่อแต่นางสวยมากเลยนะคะโตขึ้นนางสวยมากเลยป้านันให้50 บาทนะคะบอกบอนกาบลืมชื่อนะคะคนไหนแคปภาพได้จะดีมากนะคะ บอนกาบลืมชื่อ กาบต่อมานี่จะเป็นกาบนาคราชนะคะกาบนาคราชก็จะโชว์กระดูกโชว์ริ้วนะคะโชว์นี่เห็นไหมเนี่ยสวย นะคะ50 บาทใครอยากได้แคปภาพได้แคปเลยนะคะ บอนกาบก็สวยเด้อเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็น ป้านันไม่แน่ใจว่าเจนมณีล้อมเพชรหรือ มณีล้อมเพชรเพื่อนๆจ๋ามณีล้อมเพชรแต่นางไม่ค่อย ยังไม่เปิดด่างเท่าไหร่นี่ใบสุดท้ายมีมานิดๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ฟอร์มสวยฟอร์มดกแข็งแรงอ่ะ50 บาทมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรตัวนี้จะเป็นมีซับตัวแผงเพื่อนๆจ๋ามีซับตัวแผงตัวนี้สวยนะ มีซับตัวเนี้ยพอมันแผงแล้วป้านันเลี้ยงแบบเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋าเก็บพอนางนั่นแล้วป้านันก็เอามาผ่านะไม้ตัวนี้ก็คือแผงป้านันผ่ามานะ แม่แผงเลยป้านันเลี้ยงจนแบบได้ผ่านะคะนางสวยมีเสน่ห์ ลายออกไทยๆนะคะ สวยงามมาก สวยงามตัวไหนสวยก็เก็บนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาอันนี้จะเป็น หยกกำมะหยี่นะคะนี่ดูด้านข้างนะคะดูด้านข้างฟอร์มพุ่มสวยๆเลยไปอัพกระถางได้เลยหยกกำมะหยี่นะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะเพื่อนๆจ๋า เก็บซับอยู่ ต่อมาเพชรราชาโหหน้านี้ก็สวยเด้อเพชรราชาหน้านี้ก็สวยนะคะ แคปได้แคปนะมีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะคะ ป้านันหยุดไปหลายวันบอนสวยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านันหยุดไปธุระหลายวันเลยต้นนี้สาววารินสาววารินก็50 บาทนะคะวันนี้ป้านันมาจัดแบบให้รัวๆกันเลยบอนสวยๆนะคะ บอนสวยๆมีหลายต้นนะแต่ป้านันแบบจะเลือกจับเอานะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็น พระนารายณ์พระนารายณ์ใครยังไม่มีเก็บกันเลยนะตามเก็บเลยนะบอนเก่าตัวนี้สวยมาก นี่เหนือดวงป้านัน เดี๋ยวต้องอัพกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นจังหวัดหนองคายใครอยากได้จังหวัดหนองคายลายสวยเด้อเพื่อนๆจังหวัดหนองคายนะคะ นี่ตับจังหวัดนี่สวยมากเลย จังหวัดหนองคาย ต่อมาจะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานี่ใบกำลังดกๆกัดสีสวยๆกันเลยเดี๋ยวป้านันยกให้ดูหนึ่งกระถางมีเยอะนะมีเยอะนะคะ อ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ สวยงามนะคะสวยงามอ้อมกอดนะคะ ต่อมาต้นนี้ก็ลืมชื่อแม่คุณเอ้ยหวานสวยจริงๆเอาใครแคปได้แคปเลย อะไรสักอย่างจะเป็นองค์หญิงอะไรสักอย่างเพื่อนๆจ๋า ป้านันลืมชื่อนะคะลืมชื่อให้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะลืมชื่อให้เป็นต้นที่หนึ่งน่าจะชมพูสวยมากนะคะสวยมากนะคะต้นนี้นะคะขอบอก ต่อมาจะเป็นจันฉายจันฉายนะคะนี่ลูกน้อยออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าลูกน้อยออกมาแล้วผ่าชิ้นใหญ่เป็นอย่างนี้แหละจันฉายนะคะสวยงาม อีกหนึ่งต้นโอ้ยสวยทุกต้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า ใจละลาย ต้นนี้จะเป็นเทพเทวานะคะเทพเทวาสวยๆกันเลยเทพเทวา ต้นนี้จะเป็น หยดเลือดนางพิมพ์ต้นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าหยดเลือดนางพิมพ์นี่นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ ใครอยากได้นะคะ แคปได้แคปเลยไก่ตัวนี้ก็มีอีกนะ ต้นนี้จะเป็น บอนบ้านๆเรานาง ตะระแม่กุสุมานะคะตะระแม่กุสุมาสีหวานหวานพระนารายณ์หลายต้นนะเพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์หลายต้นอ่ะเดี๋ยวป้านันให้โปรอีกต้นหนึ่งนี่ ดูลูกจุกๆเลยเพื่อนๆจ๋า ดูลูกจุกๆเลยเป็นฟอร์มกอเลยนะ โอ้ยหัวต้นนี้น่าจะเป็นไอ้ ไม้หัวหรือเปล่าไม่รู้ป้านันเอามาใส่เนี่ยเพื่อนๆจ๋าเอาให้โปรโมชั่นเพื่อนๆไปเลย ให้แบบ จัดเต็มเลย50 บาทหลายต้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า1 2 3 3ต้นหรือ4ต้นเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นฟอร์มกอเลย3ต้น แต่มันกอจุกๆเลยนะ สวยมากเลยนะ เอาใครอยากได้รีบเลยสวย สวยสวยอันนี้จะเป็นเพชรพิรุณนะคะเพชรพิรุณอ้าวใครอยากได้นะต้นใหญ่อยู่เด้อต้นใหญ่อยู่เด้อเพชรพิรุณ ต่อมาอันนี้จะเป็น หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชติเอาใครอยากได้ก็รีบมาเลยนะคะ หยาดฝนผู้ใหญ่โชติก็มีจำนวนนะคะก็มีจำนวนอยู่นะ นี่นะหยาดฝนมีหลายต้นอยู่นะคะรุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันเลยนะคะ ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรนะคะ กัดสีสวยนะคะ ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองเดี๋ยวป้านันยกให้นะเพื่อนๆจ๋า อึบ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  ศิลาหุ้มทองนะคะ มาเลยมาเลยใครอยากได้อะไรรีบทักมาเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นมหาโลหะนะคะมหาโลหะนี่สีหวานหวาน ต้นต่อมาจะเป็นเท้ารำไพนี่ ป้ายแดงทุกใบนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยนะคะเท้ารำไพใครยังไม่มี รีบทักมาได้เลยนะคะ ต้นต่อมากระถางต่อมาจะเป็นพญามนนี่สวยๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าสีแจ่มๆกันเลยมีหลายกระถางอยู่นะ อันนี้ก็ใช่นะคะ พญามน ต่อมามีซับมีซับมีซับนี่สวยมากเพื่อนๆจ๋าอันนี้หน้าดั้งเดิมหน้าแบบคมเข้มนะคะอันนี้เข้มมากสวยนะคะยิ่งโตยิ่งสวย อุ้ยสวยมาก ฟอร์มก็สวยฟอร์มก็สวย ต้นนี้อะไรเอ่ยลืมชื่อไปอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า นางยังกัดสีไม่เต็มที่เพื่อนๆจ๋าจะเป็นหนุมานออกศึกหรือเปล่าไม่รู้ยังกัดสีไม่เต็มที่น่าจะเป็นบอนหัวด้วยดูลูกขึ้นแบบจุกๆเลยนะ น่าจะเป็นหนุมานออกศึกนะเพื่อนๆจ๋านางออกจะใบออกยาวๆ เอ๊ะหนุมานครองเมือง ป้านัน หนุมานครองเมืองเพื่อนๆจ๋านี่ ศิลาหุ้มทองหน้านี้ก็สวยนี่เพื่อนๆจ๋า ศิลาหุ้มทองนี่หน้านี้ก็สวยเนี่ย ใบดกอ้วนตุ๊บเลยนะ ใบดกอ้วนตุ๊บๆกันเลย ต่อมาต้นนี้จะเป็น ทรัพย์เศรษฐี สวยนะชื่อก็ดี ชื่อก็ดีบอนก็สวยทรัพย์เศรษฐีนะคะ ต้นนี้จะเป็นวันเสาร์นะคะเพื่อนๆจ๋าวันเสาร์วันเสาร์ วันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์สะสมเลยเด้อ สวยงามสวยงาม พระนางสุจิตราอยู่ตรงนี้มีนะ โอ้ยบอนกาบต้นนี้ชื่ออะไรอีกเนาะเพื่อนๆเลย กาบต้นนี้ก็สวย ป้านันก็ให้50 บาทจริงๆก็มันไม่ได้เยอะนะเนี่ยป้านันไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆจ๋ากาบตัวนี้ป้านันนะคะเป็นลืมชื่อต้นที่2นะคะเอาให้เป็นต้นที่2นะคะสวยเด้อสวยเด้อ นางมีชื่อแต่ป้านันลืมนะคะเพื่อนๆจ๋า แคปได้แคปเลย ต้นต่อมาจะเป็นพรพระร่วง บอนตู้นี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าพรพระร่วงนะคะ หยาดฝนต้นนี้ก็สวยเด้อนี่ สวยงามมาก สวยงามสวยงาม ต่อมาจะเป็น เศรษฐีสุพรรณอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ50 บาทหมดทุกต้นนะวันนี้นะคะค่าส่งก็ให้เหมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่าส่งก็ให้เหมาเหมาอยู่ที่50 บาท ต้นต่อมาต้นนี้ทวีลาภทวีลาภก็สวยงามนะคะทวีลาภกำลังกัดสีมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า ใครยังไม่มีชื่อนี้นะ ก็รีบจัดการกันเลยนะ อันนี้กระถางนี้ให้อีก2อีกละ นายทองเหม็นกับไก่ราชาวดีนายทองเหม็นกับไก่ราชาวดีเพื่อนๆก็ไปแยกเอานะ จัดไป2ต้นในกระถาง50 บาทนะคะ มาอีกกระถางหนึ่งให้ไปเลยแบบรัวๆเดี๋ยวเด็ดให้นะถอนให้นะขี้ยาเนี่ย ต้นนี้จะเป็น นายทองแสงใหญ่กับสยามเพิร์ลนายทองแสงใหญ่ป้านันไม่ค่อยมีจำนวนมากนะเพื่อนๆจ๋าจำนวนไม่มีมากนะพ่อแม่มีน้อยผ่าทีนึงก็ได้ไม่กี่ต้นเองนะ จัดไป50 บาทเดี๋ยวถอนหญ้าก่อน2ต้นในกระถาง ใครไวใครได้นะไอ้สองต้นในกระถางเนี่ยเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำไว้เหมือนกันนะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็จับหน่ออย่างเดียวเลยยัด ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะตอนเล็กอะนะคะโอ้โหฝั่งนู้น เดี๋ยวป้านันไปฝั่งนู้นให้ก่อนเพื่อนๆจ๋าเอื้อมไม่ถึง ป้านันมาแบ่งเทราปตีต้นนี้ให้หน้าหวานมากเพื่อนๆจ๋าหน้าไม่ดุนะ อันนี้หน้าหวานดูดิกัดสวยมากหน้าไว้ทำพันธุ์นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋ามีใครชอบเหมือนป้านันไหม ป้านันเห็นแล้วป้านันสะดุดตา มันสวยอ่ะมันออกหวาน เทราปตีมันจะหน้าแบบดุๆหน่อยแต่ต้นนี้หน้าหวานกัดชมพูมาเลยเพื่อนๆจ๋าเอาให้50 บาทเอาแบ่งให้ต้นหนึ่งนะ เห็นต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋า มันมีแต่หน้าสีน้ำตาลเยอะนะอันนี้มันหน้าสีกัดชมพูสวยไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ50 บาท ต้นนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงก็เขาตามหาอยู่นะเพื่อนๆจ๋าเจ้าเวียงพิงเอาให้50 บาทสวยมากนะบอนตัวนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าบอนตัวนี้สวยงามมากเจ้าเวียงพิง นะคะ ต้นนี้จะเป็นรัตนสินโอ้โหป้ายสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋ารัตนสิน ใครอยากได้รีบทักมานะคะ อยากได้ต้นที่รีวิวรีบทักมาได้เลย รีบทักมาได้เลยได้เลยนะคะ ต่อมาเพื่อนๆจ๋าต่อมาอันนี้ป้านันจะให้ไอ้นี้ ปู่ทิมหน้านี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋ากัดสีแล้วนะคะดินนางจะออกนั่นแล้วป้านันก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักทีอันนี้จะเป็นบอนที่แบบสวยกัดสีแล้วนะคะอ้าวปู่ทิมอ้าวใครยังไม่มีจัดการเลยนางสวยงามมากเลยนะ ปู่ทิมปู่ทิม ต้นนี้จะเป็นหงดารุณนะคะหงดารุณหงดารุณยุบไปแล้วเพิ่งโป่งขึ้นมานะเพื่อนๆจ๋าก็จะกัดสีแล้วนะ50 บาทนะคะ ต่อมาเอาชายชนชายชนต้นนี้ อันนี้ก็นางกระด่างสวยป้ายสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าชายชน50 บาทเช่นกัน อันนี้จะเป็นเกาะแก้วพิสดารนะคะเกาะแก้วพิสดารใครยังไม่มีนะคะชื่อนี้จัดการเลย อันนี้จะเป็นแดงสุรินทร์แดงสุรินทร์ก็จำนวนมีน้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยใบดกนะคะแดงสุรินทร์นะคะ มีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะแต่พอมาได้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ มาต่อด้านนี้กันนะคะเพื่อนๆจ๋ามาต่อด้านนี้กัน สวยๆกันทุกต้นนะคะต้นนี้จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์เอาใครยังไม่มีนะคะต้นน่ารักน่ารักน่าสะสมใครเข้ามาใหม่ รีบเลยนะคะรีบกันเลยบอนสวยๆน่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นไก่สวนแตงนะคะใส่สวนแตงป้านันนำมาแบ่งปันให้ไซส์50 บาทนะคะถ้าไปอัพกระถางอีกแป๊บเดียวป้านันได้100นะคะเพื่อนๆจ๋าไก่สวนแตงเอาจัดไป50 บาทนะคะ50 บาทสวยๆกันไปเลยใครอยากได้แบบไหนก็ทักมาเด้อ ทักมาใครอยากได้จำนวนที่แบบให้ป้านันทำกอให้ก็ได้นะอย่างละ3ต้น5ต้นจัดไปเลยนะถ้า5ต้นป้านันจะใส่กระถาง8ให้ถ้า3ต้นใส่กระถาง6ให้ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์นะคะใครอยากได้ก็รีบทักมา จุฬาลงกรณ์หน้าไม้สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นพระยาอนุชิตนะคะพระยาอนุชิต50 บาทรีบกันเลย พระยาอนุชิต ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นวาสุกรีตัวแผงนะคะวาสุกรีตัวแผงนะคะจัดไปแต่แผงสวยแล้วแข็งแรงด้วยนะคะ ขอบอกว่าแผงสวยแล้วก็แข็งแรงด้วย นี่อันนี้ปีกกินนารีตัวสะโพกใหญ่นะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อกัดสีสวยมากต้นนี้อ่ะจัดไปให้50 บาทปีกผีเสื้อนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลยกัดสีสวยงามมากมากมาก ต้นนี้จะเป็นรักกี้นะคะรักกี้50 บาทนะคะรักกี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นนางตะเภาแก้วตะเภาทองนะคะอันนี้ก็ฟอร์มน่ารักน่ารักนะคะตะเภาแก้วตะเภาทอง ต้นนี้พระนารายณ์ต้นนี้กัดสีแล้วนะพระนารายณ์ต้นนี้กัดสีแล้วนะคะ ต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้อะไรเอ่ยเพื่อนๆจ๋า สีแบบดำกริบเลยป้านันผ่าต้นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ใจนะเพื่อนๆจ๋ารอให้นางกัดสีก่อน ป้านันไม่แน่ใจ ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์หน้านี้สวยมาก นะคะ นะคะนะคะสวยจริงสวยจัง สวยจริงสวยจังสวยจริงสวยจังต้นนี้แบ่งต้นนี้ให้อีก สายพระเนตรนะคะกัดสีแล้วนะสายพระเนตร ใครไวใครได้แบ่งให้นะคะแบ่งให้ใครไวใครได้ต้นที่รีวิวนะ โอ้ยตู้นี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋า น่ารักมาก อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์ ทรัพย์มงคลหรือมงคลทรัพย์อุ้ยหน้าออกแบบกัดสีสวยมากเพื่อนๆจ๋า จัดไป50 บาทนะคะ สาววาลินป้านันเยอะเด้อใครอยากเอาไปทำฟอร์มโกได้เลยนะเพื่อนๆจ๋าสาววาลิน ตู้นี้เหลืองเต็มตู้กันเลย โชว์กระดูกนะบอนตัวนี้โชว์กระดูก พระนารายณ์ตู้นี้ก็เยอะนะ พระนารายณ์อ้อมกอด อันนี้จะเป็นพระนางสุจิตราตู้นี้เยอะพระนางสุจิตรา อันนี้ปีกมีคนจองแล้วนะเพื่อนๆจ๋าด็อกเตอร์จองแล้วนะ มันยังไม่โตป้านันยังไม่เอาไปรวมกอให้แกนะ ปีกกินนารีนะคะมีคนจองแล้ว ไม่เพียงพอนะคะ ต้นนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่ก็มีจำนวนนะใครจะเอา3เอา5เอา10จัดมาได้เลยนะคะ ต้นนี้ก็ลืมชื่อต้นที่3ให้ลืมชื่อต้นนี้ก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยแดงสวยเลย ทศกัณฐ์ป้านันรุ่นๆอย่างนี้เยอะเลยนะกำลังกัดสีมานะอันนี้จะเป็น มงกุฎเพชรกัดสีมาแล้วสวยนะ มงกุฎเพชรณเมืองนนท์อุ้ยต้นนี้สวยอะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้สวยดูหลอดใหม่มาสิเนี่ย แหว่งหน่อยนึงแต่นางสวยเนี่ย นางสวยนี่ด่างแล้วนะ สวยงามมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเลย ต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้อะไรเอ่ย มันยังไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็น ทวีลาภ ทวีลาภนางไม่ชัดเจน เพื่อนๆสวยมากด้วยนะ สวยมากสวยมาก ตู้นี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า เอานี่ ต้นนั้นป้านันแบ่งแก้วไก่แก้วชวลิตให้1ต้น แคปได้แคปนะไก่แก้วชวลิต นะคะ สวยจริงๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าสวยมาก สวยมากมายสวยมากมาย สำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จัดให้2ตู้โปร50 บาทนะคะค่าส่งก็เหมาเหมา50 บาทซื้อกี่ต้นก็ได้นะคะได้ทั้งโอนและปลายทางเพื่อนๆท่านใดนะคะไม่สะดวกโอนก็ให้ปลายทางแต่ถ้าสะดวกโอนโอนได้เลยนะคะจัดส่งของให้ทุกวันเลยนะคะนอกจากวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์หยุด1วัน วันเสาร์หยุดครึ่งวันนะคะวันเสาร์ก็ส่งได้ถึงครึ่งวันนะคะ สั่งได้เลยนะคะใครสนใจต้นไหนบอกชื่อแจ้งชื่อมาได้เลยนะคะ add ไลน์ได้ add ไลน์ถ้า add ไลน์ไม่ได้โทรมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีกับบอนสีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ